สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับคนที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าหักหรือช้ำนะครับอาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเมื่อนิ้วโป้งเท้าของเราหักหรือช้ำนั้นเราต้องทำอย่างไรเพื่อที่ได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติได้อย่างเร็วที่สุดซึ่งในคลิปนี้นะครับทางคุณหมอจะมาอธิบายว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนิ้วโป้งเท้าของเราหักและต้องรักษาและดูแลอย่างไรครับเรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้าและอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับความเข้มข้นของเนื้อหาในตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับสี่เต็มสิบครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งในที่นี้นะครับคุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับและเราก็ไปเริ่มในส่วนของคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับอาการที่ปวดช้ำบริเวณของนิ้วโป้งหรือว่ากระดูกร้าวหรือหักบริเวณของนิ้วโป้งนะครับอาจจะต้องแบ่งในกลุ่มของก่อนว่าเป็นนิ้วโป้งส่วนใดนะครับในกลุ่มของนิ้วโป้งเนี่ยก็จะแบ่งออกต้องเป็นในกลุ่มของนิ้วโป้งส่วนปลายกับส่วนต้นนะครับที่เป็นนิ้วโป้งเราจะมีอยู่ทั้งหมดสองข้อ ส่วนเหนือจากตัวนี้ขึ้นไปก็จะเป็นกระดูกหลังเท้าบริเวณของนิ้วโป้งนะครับซึ่งการรักษาจะต้องแบ่งแยกก่อนว่าเป็นบริเวณของนิ้วโป้งหรือว่าเป็นบริเวณกระดูกหลังเท้าส่วนนิ้วโป้งนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วอุบัติเหตุอาจจะเกิดจากการพลัดตกหกล้มหรือว่าในกลุ่มของนิ้วโป้งเองเนี่ยมักจะเกิดจากการไปกระแทกหรือการเตะบริเวณของตัวส่วนปลายไปเตะกับสิ่งของแข็งหรือถ้าเป็นกระดูกนิ้วโป้งส่วนที่เป็นตัวหลังเท้ามักจะเกิดจากการพลิกของเท้าหรืออาจจะมีของแข็งจากส่วนด้านบนตกลงมาด้านล่างนะครับซึ่งหลักในการรักษาของการบาดเจ็บของบริเวณของนิ้วโป้งหรือบริเวณของตัวของกระดูกหลังเท้านิ้วโป้งเนี่ย ก็ต้องลดอักเสบที่เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งถ้าตามหลักวงจรของการเดินแล้วเนี่ยตัวกระดูกหลังเท้าของนิ้วโป้งเนี่ยจะเป็นใช้ในตัวของตอน stand phase หลักๆก็คือตอนรับน้ำหนักตัวของตอน foot flat นะครับตอนที่รับน้ำหนัก ส่วนในกลุ่มของนิ้วโป้งอาจจะใช้ในกลุ่มของตอน take off ตอน stand phase ที่กำลังจะ take off ขึ้นไปเป็นตอน swing phase นะครับการรักษาคือเราต้องป้องกันการอักเสบที่จะเกิดขึ้นในตอนบริเวณนี้นะครับซึ่ง ในกลุ่มของการอักเสบหรือกระดูกนิ้วเท้าหักเนี่ยก็ใช้หลักเบื้องต้นเหมือนเดิมนะครับก็คือในกลุ่มของ อาร์ ไอ ซี อี เพื่อป้องกันการอักเสบสะสมหรือการอักเสบที่เกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งการรักษาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือในกลุ่มอย่างเป็นในกลุ่มกระดูกหลังส้นเท้าหักแล้วเคลื่อนสูงเนี่ยมีผลกับการเดินเนี่ยคุณหมออาจจะพิจารณาในการผ่าตัดนะครับเพื่อยึดกับเขาให้กลับมาที่เดิมนะครับส่วนในกระดูกนิ้วโป้งส่วนปลายและส่วนต้นเนี่ยถ้ามีหักแล้วเคลื่อนออกจากกันคุณหมออาจจะพิจารณาดามเหล็กลวดเพื่อยึดให้เขากลับมาเข้าข้อเข้าที่เดิมนะครับแต่ในบางรายที่หลังจากผ่าตัดแล้วหรือการหักแบบไม่เคลื่อนเนี่ยการรักษาก็จะเป็นการป้องกันเพื่อให้เขาซีลติดในตัวของเขาเองและให้อยู่ใน รูปร่างของกระดูกที่เป็นทรงเดิมนะครับ ถ้าเกิดการหักแบบไม่เคลื่อนนะครับ ซึ่งการหักแบบไม่เคลื่อนเนี่ยอุปกรณ์ที่จะช่วยในกลุ่มของตัวกระดูกนิ้วโป้งส่วนปลายเนี่ยอาจจะเป็นในกลุ่มของตัว buddy splint หรืออาจจะเป็นในกลุ่มของอุปกรณ์ที่เฉพาะขึ้นมาของตัวนิ้วโป้งเลยก็จะเป็นตัวตัวของนุ่มฟ้าก็จะเป็นตัวเหล็กข้างแล้วมีการล็อกนิ้วโป้งเป็นส่วนเฉพาะนะครับ ส่วนในกระดูกหลังเท้าอาจจะแนะนำเพราะว่าเป็นการลงน้ำหนักแล้วก็เป็นการป้องกันการเคลื่อนที่เนี่ยอาจจะใช้เป็นในกลุ่มของเฝือกอ่อนหรือเฝือกแข็งอันนี้แล้วแต่คุณหมอพิจารณาเดี๋ยวจะเป็นในกลุ่มของ walker boot เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวของตัวกระดูกหลังเท้านะครับของตัวบริเวณนิ้วโป้งครับซึ่งจากข้อ R คือ rest ข้อแรกคือการได้พักจากการใช้อุปกรณ์ช่วยและการป้องกันด้วยตัวเองแล้วเนี่ยส่วนข้อข้อสองก็คือ I คือ ice คือความเย็น เมื่อมีการอักเสบเกิดขึ้นก็ต้องใช้ความเย็นในการประคบเพื่อลดการอักเสบนะครับ ส่วน C ก็คือ compression ก็คือในกลุ่มของลดการบวมเนี่ยอาจจะใช้ในกลุ่มของนุ่มฟ้าก็จะเป็นการช่วยลดบวมอยู่แล้วในกลุ่มของปลายนิ้วนะครับ ส่วนหลังเท้าก็ในกลุ่มของ walker boot หรือเฝือกเนี่ยก็จะเป็นการ compression บริเวณที่บวมอยู่แล้วนะครับ ส่วน E คือ elevation คือยกเพื่อลดบวมนะครับ ยกเท้าเพื่อลดบวมครับ ครับสำหรับในกลุ่มที่หลังกระดูกส้นเท้าหักมาสักระยะหนึ่งแล้วเริ่มการอักเสบลดลงกระดูกหักเริ่มซีลนะครับ ก็อาจจะมีใช้ในกลุ่มของตัว walker boot ในบ้านเพื่อลดแรงกระแทกสะสมได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้สบายเท้ามากขึ้นนะครับ เมื่อมีการหักระยะหนึ่งแล้วเริ่มเริ่มกระดูกเริ่มซีลติดดีขึ้นนะครับ หรือในรายที่ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นในกลุ่มของรองเท้าโพลีเพื่อลดแรงกระแทกสะสมได้ครับ ก็จะกล่าวโดยสรุปนะครับว่ากระดูกนิ้วโป้งเท้าหักเนี่ยก็จะแบ่งออกก่อนนะครับ ว่าเป็นในกลุ่มของส่วนปลายตรงนิ้ว หรือเป็นกระดูกของหลังเท้า ถ้าเป็นในกลุ่มของนิ้วโป้งเท้าหักเนี่ยคุณหมอจะพิจารณาใส่เป็นตัวของ buddy splint ของนิ้วโป้ง หรืออาจจะใช้เป็นตัวของนุ่มฟ้าเพื่ออลดการอักเสบและลดการเคลื่อนของบริเวณนิ้วโป้งเท้านะครับ ส่วนในกลุ่มของกระดูกนิ้วโป้งส่วนหลังเท้าเนี่ยก็คุณหมอจะพิจารณาใช้ในกลุ่มของตัวเฝือกอ่อนหรือเฝือกแข็ง และจะพิจารณาหรืออาจจะใช้ในกลุ่มของ walker boot เพื่อลดการเคลื่อนที่และลดการอักเสบครับ ส่วนในรายที่มีการเคลื่อนสูงหรือกระดูกหักแล้วเคลื่อนสูง คุณหมอจะพิจารณาใช้ในกลุ่มของการผ่าตัดดามเหล็ก ในกลุ่มของถ้าเป็นการเคลื่อนบริเวณปลายเนี่ยจะเป็นในกลุ่มของดามเหล็กลวด หรือถ้าเป็นกระดูกหลังเท้าจะพิจารณาในกลุ่มของดามเหล็กหรือสกรูนะครับ ส่วนการระยะเริ่มติดของกระดูกก็จะเริ่มที่ประมาณ สี่ถึงหก อาทิตย์กระดูกของเราก็จะเริ่มซีลและทำให้เกาะดีขึ้นนะครับ ส่วนการบำบัดในระยะกลางหรือระยะท้าย ถ้าเริ่มกระดูกเริ่มติดดีขึ้นแล้วอาจจะใช้ walker boot ในบ้าน เพื่อความสบายหรืออาจจะใช้ในกลุ่มของรองเท้าโพลีเพื่อลดแรงกระแทกสะสมในระยะปลายๆได้ครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าหักหรือช้ำนั้น ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับสำหรับท่านใดนั้นต้องการซื้ออุปกรณ์ตามในคลิป เช่นนุ่มฟ้าหรือ Walker Boot นั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ครับ และส่วนท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ